สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็นยูเบลนะยูเบล Fiendsmith ครับ ตอนนี้เริ่มก่อนนะ มือแรกก็ค่อนข้างใช้ได้นะครับ มีใบเปิดมาค่อนข้างครบนะ ตรงนี้เริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับ ก็มี field เราก็เริ่มด้วย field นะ เพราะเกิด field โดนขัดปุ๊บเรายังแบบไปต่อท่าอื่นได้ครับ เพราะยังไม่เสีย normal summon นะ เสิร์ฟเป็นดอกบัวครับ แล้วก็ไปต่อเลยดอกบัว วิวครับ สเปรย์เป็นยูเบลครับ ตรงนี้เราก็ไปทางเส้นทางของไอ้ดอกบัวนะ ก็เป็นยูเบลครับ แล้วก็เอาเป็นเพนครับมาแปะไว้ เปิดเพนเลย แล้วก็เพนครับ ระเบิดยูเบล เสิร์ฟเป็นมัมมี่ แล้วก็ฟิลครับ ฟิลสเปรย์ร่างสองนะ ไม่สิ เอาร่างสองขึ้นมือก่อนแล้วค่อยสเปรย์ครับ แล้วก็ยูเบลครับ สเปรย์ร่างต้นออกมา ตีซบเลย ไอ้ดูทรงน่าจะเล่นยาวๆนะ ร่างสองครับขึ้นมือ แล้วก็สเปรย์มาเลย ลิงก์ต่อครับเป็นยามานะ ยามาครับ เซิร์ฟมาแดง แล้วก็ยัดสองใบครับ สเปรย์เป็นยูเอแฟนทอม แล้วก็มัมมี่ครับ เห็น monster เผามานะ สเปรย์ได้ ตรงนี้ก็ไม่ต้องระเบิดใครนะครับ เพราะว่ามันไม่มีตัวให้ระเบิดนะ เสร็จปุ๊บเราไปต่อเลย ไปที่หมาฟ้าครับ แล้วก็มัมมี่นะ รีมูฟ ชุบหนึ่งตัว ชุบเป็น monster เผามาครับ พลังศูนย์ศูนย์ ไอ้แล้วก็ไปต่อครับ หมาแดงครับ ระเบิดยูเอทิ้งไปเลย เพราะเมื่อตะกี้เรายัดร่างต้นไปแล้วเพื่อนเรียกไปแฟนทอมมานะ เราก็สเปรย์เหมือนเดิมครับ เอาร่างต้นมาอีก แล้วก็ตรงนี้ครับยามาครับ ก็ได้เก็บหนึ่งตัวนะ แล้วก็ตรงนี้ครับยามาครับ รีมูฟปุ๊บชุบได้ใบหนึ่ง ก็ชุบเป็นสปิริตขึ้นมาครับ แล้วก็สเปรย์ร่างต้น ไปต่อครับที่น้องผู้หญิงนะ ทีนี้เราเล่นเสร็จปุ๊บเราก็ไปทาง Fiendsmith บ้างครับ เพื่อตั้งบอร์ดให้มันเข้มๆนะ มาได้ครับ เอาเป็นแชมเบอร์ครับมาเซต ลิงก์เป็นรีเคียม แล้วก็รีเคียมครับชีวิตตัวเองออก สเปรย์เป็นเอ็นเกเวอร์ แล้วก็ไปต่อเลย ออกเป็นตัวนี้ครับ ไอตัวซีเควนนะ ซีเควนก็สั่งฟิวชั่นต่อได้ ยาสองใบ ออกเป็นลาไคมาครับ เดี๋ยวลาไคมาจะชุบเอ็นเกเวอร์นะ ชุบเลย อ่ะทีนี้ก็ไปต่อครับเป็นซีซ่าครับ ตัวนี้จริงๆลืมไปหน่อยนะ เพราะจริงๆตอนนี้ถ้าเกิดจะเอาคุ้มเราจะต้องไอ้นี่ใช่ไหม ต้องลิงก์ต่อไปเอาโพลูซ่าใช่ป่ะ เพื่อได้สอง negate ครับ แล้วเดี๋ยวค่อยใช้แชมเบอร์ชุบขึ้นมา แต่ตรงนี้ลืมก็ช่างมาครับ ตรงนี้เราก็น่าจะมีมากพอนะ มียูเบลชา negate มอนได้ทีนึง แล้วก็ซีซ่าครับ negate สเปซได้สองที แล้วก็มีหมาฟ้าครับรวบได้ทีนึง แล้วก็ลิตเติ้ลไนท์นะ น่าจะพอได้อยู่ ถ้าเกิดฝั่งข้ามตีเข้ามาปุ๊บเนี่ย เราก็ยังมีเป็นไนท์แมร์เพนใช่ไหม แล้วก็มีสปิริตครับ ก็โดดไปขวางได้อะไรประมาณนี้ เฮ้ยเสร็จปุ๊บเราก็ผ่านเลย ขาดทุนนิดหน่อยนะตรงนี้แต่ว่าช่างมันหายไปสองขัดนะ ก็เป็นสกายครับ อย่างที่เขาพูดพูดกันครับช่วงนี้คนเล่นสกายเยอะมากๆนะเยอะจนแบบเหมือนเขาลืมไปแล้วว่ามันไม่ค่อยจะเก่งในสมัยนี้นะแต่จริงๆตรงนี้เราเล่นขาดทุนไปหน่อยครับอาจจะลำบากได้เหมือนกันนะถ้าเกิดมือเขาดีมากพอ โลเป็นโรเซ่ครับแล้วก็โรเซ่เป็นไฮยาเตะครับไฮยาเตะเนี่ยถ้าเกิดตีปุ๊บเนี่ยมันจะ โม่ใช่ไหมเราไปรอใน gauge ตรงนั้นก็ได้ครับแต่ว่า ทางที่ดีครับเรารวบมันทิ้งไปเลยดีกว่าครับให้มันจบๆไปนะ เอาเป็นลิตเติ้ลไนครับ แล้วก็รีมูฟหนึ่งใบครับเราเพื่อความชัวร์นะเรารีมูฟเป็นโรเซ่นี่ทิ้งไปเลย เพราะเหมือนโรเซ่มันจะมีเทคสเปรย์ป่ะถ้าเกิด monster ฝั่งข้ามใน extra monster zone ถูกทำลายด้วย battle หรือ card effect ก็สามารถสเปรย์กลับมาได้นะก็ค่อนข้างน่ารำคาญครับรีมูฟทิ้งไปเลย ก็มีพัดด้วยเนาะ พัดก็ พอยึดใครไปก็คงไม่ต่างป่ะเพราะต่อให้ยึดไปปุ๊บเนี่ยเราก็มี speed แต่ถ้าเกิดยึดซีซ่าไปแล้วเราสเปรย์ปุ๊บเขาก็ขวางได้แต่ว่ามาบังคับตียูเบลครับเพราะงั้นไม่น่ามีปัญหาอะไร โอ้แต่เขาเลือกที่จะจั่วครับ ก็อย่างว่านะไอ้พวกสกายครับมันก็ต้องฟาร์มให้มือเยอะๆใช่ไหมยิ่งมือเยอะมันก็ยิ่งเก่งเพราะว่า deck มันเล่นเวท ก็เป็นสแลชดอครับสแลชดอนี่ แปลกประหลาดนะเพราะว่าใส่มามันมันหวังผลยากอะใบนี้บอกว่าใช้ปุ๊บทิ้งมือหนึ่งใบครับแล้วก็โม่หัว deck ลงหลุมเท่ากับจำนวนการ์ดที่ฝั่งข้ามควบคุมอยู่ครับแล้วก็จั่วหนึ่งด้วยแล้วก็โชว์ถ้าเกิดมาเป็น slash draw ครับ ก็ส่งการ์ดทุกใบใช่ ถ้าเกิดเปิดเจอ slash draw ครับส่งลงหลุมเลยแล้วก็ทำลายการ์ดฝั่งข้ามทุกใบเท่าที่ทำได้ครับและหัก life point ฝั่งข้ามใบละ สองพัน นะก็คือแทบจะ โอ ที เค ได้เลยแต่ว่ามัน อย่างที่บอกครับมาหวังผลยากนะเพราะว่าเราไม่รู้จำนวนที่แน่นอนในการเปิดหัว deck ของเราด้วยใช่ไหมเพราะมันขึ้นอยู่กับการ์ดฝั่งข้ามแล้วก็มันต้องเปิดให้เจอด้วยถึงจะได้ผลนะ แล้วถ้าเกิดเปิดไม่ได้ผลทำอะไรต่อถ้าเกิดการ์ดที่จั่วไม่ใช่ slash draw เอาการ์ดที่อยู่ในหลุมกลับเข้า deck เท่ากับจำนวนของการ์ดที่อ๋อก็คือตอนแรกแค่มันจะได้โม่ใช่ไหมโม่เสร็จปุ๊บถ้าเจอก็หัก life ถ้าไม่เจอก็ยัดหลุมเข้า deck แต่ว่าตอนยัดอ่ะมันยัดใครก็ได้นะไม่จำเป็นต้องยัดแค่ใบที่เปิดออกไป ตอนนี้ก็ slash draw ครับ ทิ้งมือหนึ่งใบครับโอ้ย โม่อย่างนี้โคตรสะเทือนใจนะแบบเลบึ้มบั้มครับตรงนี้เขาก็จะได้จั่วหนึ่งใช่ไหมแล้วก็โชว์ครับตรงนี้จั่วไม่เจอ slash draw นะครับเขาจะได้เอาการ์ดที่หลุมครับยัดเข้าได้กี่ใบอะตามการ์ดเราป่ะสองสามสี่ห้าหกเจ็ดก็คือได้ยัดเจ็ดใบนะยัดพวก ตัวไฮยาเตะเข้าไปไหม อ่ะยัดไฮยาเตะครับ แม็กซี่ ตะขอ ที่นิ้ว เวละแล้วมีเลป่ะเลสองตัว อ๋อเหลือเลไว้ตัวหนึ่งนะเพราะเลไว้เล่นได้แล้วก็ตรงนี้ครับไปต่อครับเป็นฟิลนะฟิลก็ ส่งการ์ดหนึ่งใบบนสนามลงหลุมครับแล้วก็เปิดหัว deck ถ้าเจอสกายก็เอาขึ้นมือได้ใช่ไหม แล้วก็ถ้าเกิดการ์ดใบนี้ครับที่อยู่ใน field อ่ะถูกส่งลงหลุมด้วยการ์ดเอฟเฟกสามารถสั่ง special ไอ้สกายเอสครับก็คือ special เลจาก deck ได้นะเลหรือโรเซ่อะไรอย่างนี้ มาติโลครับโอ้มือค่อนข้างโอเคนะโอเบียสเปรย์ด้วยก็แต่ว่าพัดจั่วมาสองครับมันก็คงประมาณนี้แหละตัวนี้เป็นฮอนเน็ตครับฮอนเน็ตก็สร้างโทเค็นใช่ไหมเรามีซีซ่าครับใน gauge special ได้นะเพราะไอ้นี่มันมีเทคสเปรย์ ในเกตเลย เพราะตรงนี้ครับมันยัง main หนึ่งนะแล้วเขายัดไอไฮยาเตะกลับไปค่ะถ้าเขาไฮยาเตะปุ๊บแล้วเข้าไป turn ตีปุ๊บโม่แล้วก็ขึ้นเป็น คากาลิใช่ก็ได้เก็บขึ้นมือแล้วก็เล่นต่อนี่นั่นนะเยอะแยะน่ารำคาญนะเพราะงั้นเราตัดไปอย่างนี้แหละ แล้วก็เอฟเฟกของมาติโลครับก็ส่งการ์ดหนึ่งใบลงหลุมใช่ไหมแล้วก็จะได้ ทั้ง turn เนี่ยครับเวทจะห้ามขาห้าม chain นะ แล้วก็เขาจะได้เก็บเวทใจหลุมเข้ามาเซตด้วยอะไรประมาณนี้แหละแล้วก็ field ครับถ้าโดนส่งก็จะได้ไอ้นี่ใช่ไหมได้ special หนึ่งตัวครับตรงนี้ไอซีซ่าเนี่ยมัน negate ไม่ได้นะเพราะเหมือนมันเป็นเอฟเฟกที่แบบมันติดติดกันอยู่เพราะงั้นตรงเนี้ย negate ไม่ได้ เนี่ยเอฟเฟกต์อันเนี้ย ก็ special เป็น เลครับ แล้วก็เลครับขึ้นเป็นคากาลีนะ คากาลีนี่ก็ ค่อนข้างแปลกๆนะเพราะเมื่อกี้เขายัดไฮยาเตะไปนะ แล้วก็ไม่ชัวร์ด้วยว่าไอเทคเนี่ย Nightmare Pain เนี่ย ถ้าเกิดฝั่งข้ามตีจะต้องตีใส่ยูเบลใช่ไหมถ้าเกิดตีตรงอ่ะต่อให้ตีตรงก็ต้องตีใส่ยูเบลอยู่ดีถ้างั้นก็สบายใครก็ได้ คากาลีครับเก็บหนึ่งใบในหลุมขึ้นมือใช่ไหมมีใครบ้างอ่ะเอามีตะขอนะตะขอเก่งนะ เฮ้ย ในเกตเลย โอ้ชี้นิ้ว อย่างว่านะไอ deck เนี่ยมันจะแพ้ชี้นิ้วเป็นหลักเพราะว่าถ้าเกิดเรา negate ได้ปุ๊บเนี่ยฝั่งข้ามน่าจะยอมเลยแต่พอเขาชี้นิ้วปุ๊บเนี่ย เขาก็จะได้เป็นไอตะขอขึ้นมาใช่ไหมถ้าเขาตีปุ๊บเนี่ยเราสเปรย์ยูเบลไปปุ๊บเนี่ยเขาใช้ตะขอแล้วเวทมีเกินสามใบครับมันจะยึดยูเบลไปได้แล้วเขาก็ตีเคลียร์มอนเราได้นี่หน่อยครับ นี่ทบเลย อันนี้เป็นความผิดพลาดนะที่ว่าลืมเรียกเป็นไออโพซ่าตอนแรกนะถ้าเกิดมีอโพซ่าอยู่สอง negate เนี่ยยังไงตรงนี้เรา negate ได้แน่ๆนะไม่ต้องไปเสี่ยงกับยูเบลด้วย เกตเลย เก็บตะขอครับขึ้นมือ แล้วก็ไปเทิร์นครับ ก็ยังไงก็ต้องโดดนะก็สเปรย์เป็นสเปรย์ลงมาเลย แล้วก็โดนตะขอครับก็จะ negate แล้วก็ยึดนะช่างมัน ลิตเติ้ลไนท์ครับก็โดนอยู่ดีไม่เป็นไร ไปต่อครับที่คามิเลียครับคามิเลียคนนี้ว่าไง จะต้องลิงก์โดยการใช้สกายหนึ่งตัวใช่ไหม แต่ละครั้งถ้าเกิดมี พวกเวทสามใบหรือน้อยกว่าในหลุมสามารถโม่การ์ดสกายได้ ถ้าเกิดการ์ดใบนี้ถูกส่งลงหลุมสามารถชี้ monster หนึ่งตัวของฝั่งข้ามสเปรย์การ์ดใบนี้ที่บอร์ดฝั่งข้าม เอ่อแล้วไงต่อ ไม่แน่ใจแฮะสเปรย์ขึ้นมาปุ๊บใช่สเปรย์เสร็จปุ๊บ แล้วก็เปลี่ยน เจ้าของคืนจนจบ turn อะไรอย่างเงี้ยหรอก็แปลกดีเหมือนกันเนาะเอฟเฟกต์ อาจจะลิงก์ต่อนะเป็นชิซึกุครับ อ๋อเขาอยากจะเคลียร์ยูเบลเราเพราะว่าเดี๋ยวจบจบ turn จะคืนใช่ไหมพอเป็นชิซึกุครับ end phase ก็ได้ search หนึ่งใบขึ้นมือแต่ว่า search ตรงนี้ก็ไม่ทันแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวพอเข้า turn ปุ๊บเนี่ยเราน่าจะเคลียร์ได้เต็มที่เขาก็จะมาติโลครับเอาตะขอมาเซตเหมือนเดิมใช่ไหม มาติโลครับอ่าเรียบร้อย ก็เวลาหมดนะเขาเล่นนานมากๆครับมันก็ประมาณนี้แหละ deck Sky นะเวลาคิดมันต้องคิดเยอะแหละตรงนี้ถ้าเกิดเราจั่วเป็นใครสักคนที่มันเก่งๆขึ้นมาครับเราจะมีท่าหรือประมาณนี้นะเพราะเรามีเป็นบีคอนนิ่งใช่ไหมลงปุ๊บยังไงบีคอนนิ่งครับได้ตะขอแน่ๆนะแล้วเดี๋ยวค่อยหาทางเล่นต่อเพราะตรงนี้เรามีทั้งฟิลครับเรามีทั้งไอ้นายแม่เพครับน่าจะเล่นต่อได้ประมาณหนึ่งนะก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมเดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น list deck ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับก็โอ้โหไอ้หมอนี่ไฮโซเรื่องนะเนี่ย สามใบนะแล้วก็แต่ว่าเลเป็นตัวธรรมดานะน่าจะเพชรหมดแล้วก็ main deck ครับใบแรกเป็นเวเลอร์นะครับล็อกเบิร์ดแม็กซี่อุระละ เลโลเซ่แล้วก็มีตัวหุ่นยนต์นี้ด้วยไอ้นี่มันเป็นไคจูว่ามันตัดทีบิวป่ะถ้าเกิด control Sky สามารถ special การ์ดใบนี้ ลงที่บอร์ดใครก็ได้แล้วก็ tribute monster ก็คือถ้าเกิดมี Sky ก็คือเป็นไคจูเลย tribute mon เขาแล้วก็โดดได้อะไรอย่างนี้ ถัดมาเป็นทันเดอร์โบครับฮาร์ปี้โหปิดชีพเลยนะสุสานคนโง่ครับ search นักรบ อันนี้เป็นไหมูฟหัว deck ใช่อันนี้ไหยัดไหมูฟอันนี้อันนี้มูฟหัว deck สิบใบ เอนเกตครับสามใบเลย After Burner ครับก็คือทำลายข้างหน้าใช่ไหมถ้าเกิดมีเวทสามใบก็จีจิ้มหลังต่อได้ทีหนึ่ง โอ้สแลชดอครับใส่ใบเดียวนะเขาคงใส่มาเพื่อที่จะหวัง โม่ใช่ไหมเพราะมันได้โม่แล้วก็ได้ยัดอะไรเงี้ยน่าจะ ไม่รู้แฮะ ก็คือเป็นเวทใช้ฟรีละมั้ง Lightning Storm ครับพัดเก่าพัดใหม่อันนี้เป็นฟิลมาติโล ชินิวฮอนเน็ตแล้วก็ตะขอสามนะไอ้นี่ก็เก่งนะชาร์คแคนนอนไอ้นี่รีมูฟใช่ไหม ถ้าเกิดไม่ได้ control มอนใน main monster zone ชี้ monster หนึ่งใบในหลุมฝั่งข้าม รีมูฟทิ้งเลยถ้าเกิดมีเวทสามใบก็สามารถ special ตัวนั้นกลับมาได้อย่างนี้ก็แค่ใช้รีมูฟก็เก่งละ แล้วก็เป็นดรอปเลตครับกับลิงเกตนะเอ็กต้าก็เป็นตัวของพวกสกายแหละเพราะว่าตัวมันเยอะนะที่มันก็ค่อนข้าง fix นั่นแหละ ก็ปานี้ครับผมสำหรับตาแรกนะเดี๋ยวไปดูตาที่สองต่อครับ อันนี้ก็เป็นตาที่สองนะครับตอนนี้ฝั่งข้ามเริ่มก่อนนะมือแรกครับ มีเป็นดอกบัวนะใบเปิดครับแล้วก็เป็นเอ็นเกเวอร์นะเอ็นเกเวอร์ก็ถ้าเกิดมีเซตเนี้ยเล่นไปก่อนเลยเพราะเรายังไม่เสีย summon ใช่ปะล่ะถ้าเกิดโดนขัดปุ๊บเราค่อยเล่นดอกบัวแล้วก็ลายไปท่าของดอกบัวก็ได้อะไรอย่างนี้ส่วนไอ้ร่างสองนี่ค่อนข้างปัญญาอ่อนนะไม่รู้ขึ้นมาทำไมกับนิบิรูครับเริ่มหลังแล้วถือนิบิรูไว้ก็น่าจะได้ใช้นะส่วน Opening เนี่ยเราก็ไว้ล่ออุลาระก็ได้เพราะว่าพอเข้า turn ปุ๊บ ก็ใช้ไปก่อนเลยใช่แปะปุ๊บจะ search ถ้าเกิดโดนขัดก็สบายแล้วถ้าเขาไม่ขัดปุ๊บเราใช้ Engraver และไปขัดตัว Engraver ค่อยเล่นไปดอกบัวก็ได้อะไรประมาณนี้ตรงนี้ฝั่งครับเริ่มก่อนครับเดี๋ยวเริ่มเลย พวกเป็น Labrynth ครับพอเป็น Labrynth เนี่ยนิบิรูก็เน่าแล้วไอ้ร่างสองนี้เน่าอยู่แล้วกลายเป็นว่ามือนี้โจมามีแค่สามใบนะ hand trap ก็ไม่มี ถ้าจะซวยใช้ได้อยู่ ตัวนี้เป็นตัวน้องเขียวครับ search เป็นเชิงเทียนครับโอ้แปลกประหลาดนะปกติเห็นเขา search กันแต่กับดักปะไม่ค่อยเห็น search มอนเท่าไหร่นะ ใช้เลย อ๋อมีเป็นนี่เนาะมาชามี่นะเพราะว่าไอ้พวกมาชามี่ถ้าเกิดเริ่มก่อนก็ไร้สาระใช่ไหมแต่ว่ามันก็อาจจะถือว่าได้ ถมไอ้เชิงเทียนอยู่ในหลุมใช่ไหมเพราะถ้าเกิด search เป็นไอ้นี่โดยตรงอ่ะเชิงเทียนจะอยู่บนอยู่ใน deck ถ้าเป็นงี้ของก็จะเพิ่มขึ้นนิดหน่อยแหละตัวนี้ก็เป็น Big Welcome นะครับไม่มีอุลาซะด้วย รอลุ้นนะว่าโจหกจะโจได้หรือเปล่า เซตสองครับ โจเลยอุลา หืมมาซะเก่งเลย Chaos Summoning นะ ไม่เป็นไรตรงนี้เรารู้ใช่ว่าเขามีเป็นไอ้ Big Welcome แน่ๆครับส่วนใบนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะค่อนข้างน่ากลัวครับถ้าเกิดโดนเป็นดารุมาเนี่ยก็ลำบากเหมือนกันนะเพราะไอ้ตรงนี้เราโดนระเบิดมือแน่ๆครับหนึ่งใบระเบิดมือหรือระเบิดบอร์ดนี่แหละ ไม่หนึ่งครับเอเกเวอร์ครับนำไปก่อนเลย อาทีนี้ก็เป็น Big Welcome นะ ลิโซครับ ก็เป็นแม่เก่านะแล้วก็ยกน้องเขียวขึ้นมือ ทีนี้พอเรา search ปุ๊บก็จะโดนระเบิดมือหนึ่งใบครับอันนี้ด้วยความที่มันเป็น deck ที่ค่อนข้างเก่งครับมันจะดีตรงนี้แหละเพราะว่าถ้าเป็นพวก deck กับไก่กาเงี้ยสมมติว่าเป็นเอ็กโซเดียเงี้ยที่แบบเราเริ่มจากการไปดีค่ะไอ้แม่เนี่ยมันเรื่องลือได้ความแม่นอยู่แล้วถ้าเกิดเขายิงโดนแบบใบคีปุ๊บเจ๊งค่ะแต่นี่ด้วยความที่มันเป็น meta ครับเรามีใบเปิดที่โดนทำร้ายได้ตั้งเท่าไหร่สามใบมีนี่นี่นี่สามใบครับยังไงเราก็ได้เล่นแน่ๆนะต่อให้แบบยิงแม่นแค่ไหนอะยังไงก็ได้เล่น เชิงเทียนด้วยเชิงเทียนเก็บขึ้นมือครับแล้วก็เอฟเฟกต์แม่นะทำลาย โอ้มีนี้ด้วยแถบทิกไอ้นี้น่าจะหนักนะไม่รู้เขาจะเอาอะไรมาเลยเพราะถ้าเกิดเป็นไอ้ Dimension Barrier ก็จะแรงนะถ้าเกิดเป็นดารุมะก็แรงเหมือนกัน รีโซเลย อ๋อนี่ Dimension Barrier นะ เปิดปุ๊บแล้วประกาศฟิวชั่นเนี่ยทีเนี้ยมันจะค่อนข้างลำบากครับเพราะว่าไอ Fiendsmith อะถ้าเกิดจะเล่นอะมันต้องไปฟิวชั่นนิดนึงใช่ไหม ตอนที่เล่นแบบเป็นลายไคมาเป็นเป็นนู่นเป็นนี่แล้วก็เป็นยูเบลครับแต่ยูเบลเนี่ยไม่มีปัญหานะเพราะตอนมันขึ้นนะครับมันขึ้นแบบไม่มี chain นะก็เดี๋ยวเราขึ้นปุ๊บยังไงตรงนี้เราได้ยูเบลแน่ๆครับถ้าเกิดเขาแบบว่า ไม่ใช่พวกที่แบบเปิดปุ๊บแล้วประกาศดักไว้ก่อนเลยเงี้ยก็อาจจะลำบากได้เหมือนกัน มือหนึ่งใบโอ้ยก็ยังโดนดอกบัวนะก็ถือว่าโชคดีครับที่ deck ค่อนข้างเก่งนะยังพอไปต่อได้บ้าง เชิญเทขึ้นมือ แล้วก็ตรงนี้ครับอย่างที่บอกเมื่อกี้นะไอ้นี่มันจะเป็น Dimension Barrier ใช่ไหมเรามีครบพอดีครับเราไม่ต้องเล่นต่อนะเพราะถ้าเกิดคิดว่าถ้าเกิดเราเล่นน่ะเราถมพวกยูเบลไปเนี่ยฝั่งข้ามเขาจะรู้แล้วเขาจะเปิดปุ๊บแล้วก็ประกาศฟิวชั่นแล้วก็จะเจ๊งแต่ตรงนี้เดชะบุญนะครับถือยูเบลอยู่แล้วครับแล้วก็ไอ้ ดอกบัวมันศูนย์ศูนย์ใช่เรายัดปุ๊บเรื่อยๆ Phantom มาก่อนเลย อ่าเนี่ยเปิดไม่ทันแล้วเพราะเราลงขึ้นแบบไม่มี chain นะเฮ้ย Dimension Barrier ครับ ประกาศเป็นฟิวชั่นอยู่แล้วนะแล้วก็มีเป็นแม็กซีมาซ้ำด้วย ไอ้หมอนี่ ไม่เป็นไรครับเรามี Phantom ครับที่เราเรียกมาเมื่อกี้นะเนเกะครับเพราะตรงนี้เดี๋ยวเรา หาทางแล้วกันน่าจะพอไปได้อยู่ มีซบเลย ระเบิดยูเบลครับสเปริตสเปรย์ล่างต้น แล้วก็ใช้เป็นแท็กครับ เซตหนึ่งเซตเป็นมาโคชินครับแล้วก็ทิ้ง ทิ้งเสร็จสเปรย์ เสร็จปุ๊บไปต่อครับ ลิงก์เป็นรีเคียมนะ แล้วก็รีเคียมครับทีบิวออก ออกเป็นเอนเกเวอร์ครับ แล้วก็เอนเกเวอร์อีก ยัดสเปรย์ ตรงนี้ครับด้วยความที่เราโดนห้าฟิวชั่นใช่ไหมแล้วถ้าเกิดเราจบตรงนี้ได้เลยมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีกับเราเพราะงั้นเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราหาทางจบครับเงื่อนไขก็มีอยู่แค่ว่าเราทำยูเบลครับสามตัวนะแล้วก็แปะเพนให้ได้แล้วก็ตีเข้าไปง่ายๆแล้วไม่ต้องเล่นอะไรเยอะแยะถ้าทำได้ก็น่าจะดี ไปต่อครับเป็น opening เสิร์ฟเป็น beaconing ครับ ลงเลย แต่ต่อนะจริงตรงนี้ถ้าเกิดจะเล่นแบบเอาเร็วอะเสิร์ฟไปดอกบัวลงไปเลยก็น่าจะได้อยู่กันนะ น้องสาวครับ เสร็จปุ๊บเราไอ้นี่ต่อเลยเป็นเบทิสนะครับเบทิสก็เดี๋ยวโม่ใช่ไหมเมื่อตะกี้เราไม่ได้ search ดอกบัวมาครับเดี๋ยวเราโม่ดอกบัวปุ๊บแล้วใช้ไอ้สปีดเกตครับทิ้งแล้วชุบดอกบัวมาก็ได้เหมือนกัน โม่ครับ แล้วก็สปีดเกตครับทิ้งนี่ไม่รู้เลยไม่ได้เลยละชุบเลย ชุบเสร็จปุ๊บเอฟเฟกครับทีบิวเรียกยูเบลมา แล้วก็เป็นสปีดครับเอาเป็นไนท์แมเพจนะ อ่ะทีนี้เหลือแค่เอายูเบลอีกตัวหนึ่งก็ชนะละ ลิงต่อครับเป็นนักข่าวนะ นักข่าวก็ชี้ครับ ที่ยูเบลทิ้งมือ อ่ะทีนี้ก็ง่ายๆครับแล้วก็สามตัวเนี่ยพุ่งเข้าไปเลยครับสองพันเก้า สามทีมันแปดพันกว่านะยังไงก็จบตรงนี้แหละตีเลย อ่ะก็ประมาณนี้แหละก็เวลาโดนแบบไอ้ Dimension Barrier ครับห้ามเล่นฟิวชั่นเงี้ยมันก็ลำบากนะแต่ว่ายังโชคดีครับที่เคยเล่นยูเบลมาเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อนานมาแล้วเคยเล่นอยู่ก็เลยแบบพอจะ จำได้นิดๆหน่อยครับว่ายูเบลมันประมาณนี้น่าจะพอทำได้อยู่ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมเดี๋ยวไปดูรีเลย์ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็นรีเลย์ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับก็เป็นโอ้ยเซตนี้ เซตนี้นี่เลวมากๆเลยนะเป็นแบบ skill เดนใช่ไหม แล้วก็มีเป็นริวารี่ครับริวารี่นี่มันเผาเดียวใช่ไหมแต่ว่า deck เราเป็น deck มาล้วนนะเพราะงั้นเผาเดียวไม่น่ามีปัญหาอะไร main deck ครับใบแรกเป็นนาฬิกานะแม็กซี่ อันนี้เป็นเตาผิงเชิงเทียนน้องเขียว ไอเมาชามี่ครับสามใบเลยพ่อบ้านครับพ่อบ้านสามนะเดี๋ยวนี้เขาใส่สามป่ะเมื่อก่อนเขาใส่กันเท่าไหร่สองตัวไหมไม่น่าจะเคยคนใส่สามแต่ว่าเดี๋ยวนี้ใส่สามเยอะมากนะแล้วก็คนก็เลิกใส่น้องแดงไปแล้วเมื่อก่อนมีคนใส่น้องแดงมาเล่นบ้างป่าปลายนะ แล้วก็แม่เก่าหนึ่งแม่ใหม่หนึ่งครับก็ลดแม่ใหม่นะปกติแม่ใหม่เขาใส่เท่าไหร่สองป่ะแม่เก่าหนึ่งอะไรอย่างนี้ แต่ไม่ใช่มาเรียครับใบเก่งยุคนี้นะแล้วก็ยุคถัดไปก็จะเก่งครับเพราะว่าไอ้ไลเซลเป็นเอ็กซีใช่ไอ้นี่ก็น่าจะยังอยู่ยาวๆนะเพราะงั้น deck ไอเนี่ยเล่นได้อีกสักพักใหญ่ๆเลย แท็บทิกครับ แล้วก็เป็น Welcome Big Welcome Transaction ไอ้นี่ก็เป็น Equation Cannon นะ แล้วก็ Floodgate ครับ Rivalry Warlord Skill Drain แล้วก็ไอ้ลูกหิน Skill Drain สามใบนะเบิ่มบัมเอ็กต้าก็ใส่มาเป็นเซตครับ เพื่อที่จะเล่นไอ้นี่นะ Equation นะ ก็เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใช่ไหมแล้วก็ เอ็ก ซี ครับเป็น สาม สาม สี่ สี่ แล้วก็เป็น หก หก ป่ะ ถ้าจะข้าม ห้า ห้า ไปเพราะ ห้า ห้า คงไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่ละมั้ง ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck ยูเบลวันนี้นะ ก็รอบนี้ค่อนข้างหนักหน่วงนะ ยังดีที่พอแถๆไปได้ครับ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ